สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาในรูปแบบของเทปนะครับ มาในรูปแบบของเทป ไม่รู้ปุ่มผมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ยังสับสนของระบบดิจิตอลเลย นะครับ ผมยังสับสนเรื่องของ การทำงานของซอฟต์แวร์ที่เขาทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่า ผมทำผิดหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ วันนี้ PED Talk นะครับ PED Talk มาในหัวข้อ เอาไงดีครับ จะเปิดเทอมกันแล้ว เราไปโรงเรียนกันแล้วครับ เราจะเอายังไงกันดีครับ นะครับ โรงเรียนก็อยากให้เด็กไปโรงเรียน ผู้ปกครองก็อยากส่งเด็กไปโรงเรียน แต่ มันมีบางอย่างเป็นม่านกั้นอยู่ นะครับทั้งทางความรู้สึกทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งอารมณ์ทั้งความรู้สึกเลยเราทำยังไงกันดีครับ เราจะเอายังไงกันดี นะครับ เราจะเอายังไงกันดี นะครับ ผมมาคิดแบบนี้คิดในมุมผมนะครับ ผู้ปกครองคือเราผ่านมาประมาณ ปีหนึ่ง หรือว่า2 เทอมก็น่าจะปีหนึ่งแล้วนะครับ เด็กเรียนอยู่ที่บ้าน บางคนนะครับ บางคนเริ่มลงตัวจริงไหมครับ บางคนเริ่มมีจังหวะในการดำเนินชีวิตแล้ว บางคนก็ยังไม่มี นะฮะบางคนก็ยังไม่มี แต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้โรงเรียน นะครับ ครูก็อยากจะไปทำงานที่โรงเรียน ผู้ปกครองก็อยากให้เด็กไปที่โรงเรียน แต่มันมีเรื่องของการระบาดเดี๋ยวเอ้าทำไม เดี๋ยวนี้ชุมชนนี้เยอะขึ้นชุมชนนี้เยอะขึ้น เพราะนั้นตอนนี้ผมว่าวิธีที่ดีที่สุด เราจะมาทำยังไง นะครับ ใครมีความคิดเสนอมาเลยครับ นะครับ เช่นหนึ่ง ผมบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม เราไปโรงเรียนกันแค่3 วัน จันทร์พุธศุกร์ กลุ่มหนึ่ง อังคารพฤหัสกลุ่มหนึ่งแล้วบทพวกบทเรียนน่ะเรามาเรียนในระบบออนไลน์แทน เราจะเอาแบบนี้ดีกว่าไหมนะครับนี่เป็นข้อเสนอเป็นไอเดียคือตอนนี้ครับ ทุกโรงเรียนอยากให้เด็กไปโรงเรียนใช่ ผมในฐานะครูผมก็อยากให้เด็กไปครูก็อยากให้เด็กไปผู้ปกครองก็อยากให้เด็กไป แล้วแต่ถ้ามันไปแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาตูม ต้องถูกกักตัวอยู่ที่โรงเรียน คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยก็ต้องโดนไปด้วย นะครับ นี่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นการคิดเชิงออกแบบว่า ในสถานการณ์แบบนี้ ผู้บริหาร ระดับสูงระดับเขตพื้นที่ระดับนู่นนี่นั่นก็ว่านไป นะครับระดับกระทรวง สามารถออกแบบได้ไหมว่าเราน่าจะทำแบบนี้กันหรือ ให้โรงเรียนแต่ละพื้นที่ออกแบบกันเอง ว่าควรจะเป็นแบบไหน นะฮะวันนี้ผมมาไม่นานครับรับรองไม่นานแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกบล็อกไหมแต่ผมบันทึกเทปไว้ก่อนแต่ว่าเราต้องคิดเรื่องนี้แล้วล่ะ คือยังไงก็ช่าง นะครับเราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้แล้วมีวิธีเดียวที่สุดคือเราต้องออกแบบ ดีไซน์ ชีวิตของเราให้เข้ากับเขา โรงเรียนก็ต้องปรับในเรื่องบางเรื่องผู้ปกครองก็ต้องปรับในเรื่องบางเรื่องแล้วก็มาเจอกันครึ่งทาง จริงไหมครับ นี่วันนี้ซัดแต่เรื่องนี้เลยเพราะว่าด้วยความเป็นครูผมไม่ได้โทษโรงเรียนที่อยากจะให้เด็กมาโรงเรียนผมไม่ได้โทษผู้ปกครองที่ผู้ปกครองอยากให้เด็กไปโรงเรียน นะครับมันโทษใครไม่ได้ ฟังดีนะครับมันโทษใครไม่ได้สำคัญที่สุดคือเราจะออกแบบยังไง นะครับให้มันสานเข้ากันด้วยดีแล้วก็แข็งแรง นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะครับนี่คือประเด็นสำคัญมากๆเลย มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่เราจะเปิด กลับมาสู่ภาวะปกติ มันยากมากแล้วครับผู้ปกครองครับทุกคนครับ หรือคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับมันยากแล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่มีโอกาสที่จะแบบ ไปนั่งคิดว่า รอ รอ รอเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือเราต้องปรับไปบอกมันว่า เฮ้ยต้องทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันบริบทจะไม่เหมือนกัน เราควรที่จะทำให้ ทุกคนน่ะลงตัวกันหมดตั้งแต่ผู้ปกครองตั้งแต่เด็กนักเรียนตั้งแต่ครู ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถึง smooth กันแล้วก็ไปด้วยกัน ถ้ายังดึงดันอยู่ผมว่าไม่ได้ผล ส่วนตัว นี่คือส่วนตัวนะครับ ผมพูดส่วนตัว นะครับ ผมพูดส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นรัฐ โรงเรียนรัฐ โรงเรียนเอกชน โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ สำคัญที่สุดคือต้องออกแบบวิถีชีวิตกันใหม่ ต้องออกแบบวิถีชีวิตกันใหม่ครับ ทีนี้ ความได้เปรียบเสียเปรียบก็อยู่ที่ว่าโรงเรียน จะออกแบบวิถีชีวิต ใหม่ได้ ในขณะที่เทคโนโลยีดิจิตอล ก็ไล่หลังเรามาแบบหลังชนฝาเลย แต่ณโอกาสนั้น แนวคิด เรายังคิดแบบเดิมๆเรายังมีความหวังอยู่ว่าเฮ้ยเด็กมันต้องมาโรงเรียนได้ เอางี้ดีกว่าครับ กว่าที่โควิดจะกลับมาเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยใช้เวลากี่ปี ผมไม่รู้นะ ผมถามว่ากว่าที่โควิดของเราเนี่ย จะกลับมาสู่ภาวะปกติคำว่าปกติก็คือว่าเอ้าติดก็ไปรักษามียากินทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ทำกันหมด ใช้เวลากี่ปี2 ปีเหรอ3 ปีหรือปีหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าควรจะมีก็คือ เรื่องของการศึกษาจะต้องปรับและพลิก ไม่รู้ล่ะใครมีพื้นที่แบบไหน ออกแบบกันใหม่สิครับออกแบบกันใหม่กัน โรงเรียนรัฐออกแบบใหม่โรงเรียนเอกชนออกแบบใหม่โรงเรียนรัฐเด็กเยอะ ก็ต้องออกแบบใหม่ว่าวิถีชีวิตควรจะเป็นยังไง นะฮะ ไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่อง เขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องขำๆแต่มันเป็นเรื่องจริงที่ว่า เมื่อไหร่ถ้าเรายัง อยากกลับ ไปที่จุดเริ่มต้นเนี่ย คิดว่ามันเหนื่อยไหมครับ ในขณะที่ทุกอย่างมันรุมเร้าบุบบุบบุบแต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมครับ มันไม่เป็นแล้วครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยว่ามันไม่เป็นแล้วนะครับ และมันจะถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็วใครที่ตั้งสติได้ก่อนแล้วจัดการกับสิ่งต่างๆได้ก่อนผู้นั้น ผมไม่ได้บอกว่าแพ้หรือชนะแต่ผมกำลังบอกว่า ผู้นั้นจะเดินไปได้ไม่ตกขบวน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปแต่มันอาจจะใช้เงินหน่อยแต่เพียงแต่เราเปิดรับระบบดิจิตอล ให้มากกว่าปกติแล้วมาออกแบบระบบดิจิตอลนั้นนะให้มันทำงานได้ง่ายขึ้น นะฮะให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นนี่ผมพูดเฉพาะโรงเรียนนะครับโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาทุกที่ โรงเรียนอนุบาลก็ต้องออกแบบใหม่ ทำอย่างไรให้เอื้อทั้งผู้ปกครอง ทั้งโรงเรียนทั้งครูทำงานกันได้อย่างสะดวกไม่ใช่ผู้ปกครองก็คุณก็ไปของคุณคุณมีหน้าที่รับจากโรงเรียนมันไม่ได้ นะครับมันต้องเกลี่ยกันต้องเฉลี่ยกัน นะครับต้องเฉลี่ยกัน นะฮะต้องเฉลี่ยกันแล้วก็ต้องแบ่งความรับผิดชอบซึ่งกันและกัน ผู้ปกครองจะโยนให้โรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้โรงเรียนก็จะโยนให้ผู้ปกครองอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันต้องเฉลี่ยกันแล้วครับ ด้วยความที่แล้ว สิ่งที่มาเชื่อมต่อการเฉลี่ยกันก็คือเทคโนโลยี นะฮะเทคโนโลยี โรงเรียนจะเปิดแล้วนะครับ ในขณะที่โรงเรียนแถวภาคกลางหรือว่าภาคอื่นๆเปิดได้3วันปิด โรงเรียนแถวท้องถิ่นรอบๆเราผมอยากรู้ว่าเปิดได้กี่วัน เราเอาเวลาที่ไปขมุกขมัวกับเรื่องนั้นมาเอาเวลาที่เหลือมาคิดออกแบบใหม่ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงกันต่อ เราจะออกแบบยังไงให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน balance กัน นะฮะเราจะออกแบบยังไงให้มัน balance กันนะครับวันนี้ผมมา10กว่านาทีแต่ว่ามาด้วยเนื้อเน้นๆนะครับเน้นๆ นะครับแล้วก็อยากรู้ว่า ผมใช้วิธีการบันทึกเทป นะฮะบันทึกเทปไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าปุ่มที่ผม เขาให้กดเป็นบันทึกเทป <laughs> แล้วก็เลยไม่รู้ว่าผมตอนนี้ผมใช้ชีวิตลำบากมากเลยกับการสื่อสารระบบเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าบางวันเขาก็ให้ถ่ายทอดสดบางวันก็ให้บันทึกเทปแล้วผมควรจะทำตัวยังไง นะฮะ แล้วผมควรจะทำตัวยังไงนี่เป็นเรื่อง ที่ตลกอยู่นะครับเอาละครับวันนี้ผมพูดแค่นี้ว่าเราจะเอายังไงกันดีระหว่าง1ดึงดันทำแบบเดิม2ออกแบบสิ่งใหม่ ให้มันเข้ากับสถานการณ์มี2ข้อนะ1ดึงดันที่จะทำแบบเดิม2ออกแบบสิ่งใหม่ ที่มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน คิดดูดีๆครับทุกคนมีสิทธิ์คิดผมก็มีสิทธิ์คิดทุกคนมีสิทธิ์คิดคิดดูครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ